สวัสดีครับ ผมอมรอำไพรุ่งเรืองนะครับทำธุรกิจร้านน้ำเต้าหู้โต้นะครับเป็นเครื่องดื่มสุขภาพ เรายังมีท็อปปิ้งซึ่งเป็นธัญพืช สิบแปด ชนิด ประสบการณ์ที่เราได้จากโครงการนี้นะครับ นอกจากความรู้ความเข้าใจในเรื่องของแฟรนไชส์แล้วเนี่ยครับเรายังได้ประสบการณ์ดีๆมากมายจากผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ด้วยกันที่เข้าร่วมโครงการ ก็อยากจะฝากท่านผู้ประกอบการทุกท่านนะครับ ว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมาก โครงการนี้จะลงลึกในเรื่องของแฟรนไชส์นะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออิงค่ะ เป็นผู้ก่อตั้งแบรนด์ข้าวหน้านะคะ ข้าวหน้าของเราเป็นอาหารไทยจานด่วนค่ะ ที่มีคอนเซปต์จานด่วนตรงปกอร่อยหมดไม่ว่าหน้าไหน เราผสมผสานยุคสมัยของคนรุ่นใหม่ สไตล์ของคนรุ่นใหม่เข้ากับอาหารไทย ก่อนที่เราจะได้รู้จักโครงการนี้ข้าวหน้าเนี่ยยังมีจุดที่ยังไม่ได้พัฒนาตัวเองหลายอย่าง ประทับใจมากๆก็คือจะเป็นในเรื่องของบุคลากรของกรมค่ะ ที่ดูแลอย่างใกล้ชิดมากๆทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ทำแล้ว มองไม่เห็นปลายทางว่าทำไปทำไม ต้องขอขอบคุณกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะคะสำหรับโครงการดีๆ ที่ช่วยยกระดับแฟรนไชส์ไทย ให้พร้อมก้าวสู่อนาคตที่ยั่งยืนค่ะ